เฮ้ยยู มื้อนี้ nuklengton จะพาไปกินเมนู nuklengton แซ่บๆอยู่ห้านลับๆในซอยลับๆที่หลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่ามีอยู่ ซึ่งตอนแรกพวกเขาก็บ่ฮู้คือกันบังเอิญเปิด TikTok ไปเห็นก็เลยตามฮอยมาลองสิและเจ้าของห้านเองก็ฝีมือดีโดยเฉพาะเมนูกาแฟหรือว่าชานมเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บมักมันมักหวานระดับใดสั่งมาได้เลยเดี๋ยวเพิ่นจัดให้เจ้าแบบหวานเจี๊ยบหรือว่าหวานตัดขาขอแต่สั่งมาบ่มีปัญหาเฮ็ดให้ได้หมดบัดนี้ก็สิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาจวดกันเลยกับเมนูแรกแหกหมานเมนู nuklengton หรือว่าไข่กระทะซีดใหม่พวกเฮาบ่ได้เอิ้นกันเองเด้อแต่เป็นชื่อเมนูของทางห้านเพิ่นที่ขายมายาวนานแล้ว เมื่อทีมงาน nuklengton มาเจอเมนู nuklengton ความนัวกระบังเกิดเป็นเมนูง่ายๆกินง่ายๆสบายท้องแล้วก็มาต่อกันกับเมนูที่สองข้าวจี่ปาเต้มักน้ำซอสของทางห้านที่ใส่มาเผ็ดแซ่บนัวดี แล้วก็มาปิดท้ายกับเมนูนี้ข้าวจี่นมเนยใส่เนยและนมมาให้แบบฉ่ำๆแป้งข้าวจี่กรอบๆตัดมาแบบพอดีครับเจ๊ใหญ่มั่มเข้าปากแล้วก็บอกว่าฟิน หลังจากนั้นก็มาเพิ่มความสดชื่นด้วยกาแฟนมจอกนี้รสชาติหวานมันดีเจ้าของห้านเพิ่นเฮ็ดแซ่บและที่เห็นอยู่นี้ก็แม่นเมนูหมักนาวอันสันเจ้าของห้านเพิ่นแถมมาให้ลองซิมมีกลิ่นหอมรสชาติส้มหวานกินในตอนเช้าๆบอกเลยว่าสดชื่นเอาเป็นว่าพากันไปลองจัดเบิ่งเด้อห้านเพิ่นก็เป็นห้านน้อยๆเปิดในซอยลับๆแต่ก็มีลูกค้าประจำมากินเรื่อยๆบ่ขาดสายอยากมาซิมห้านนี้ก็ต้องตื่นมาแต่เช้าประมาณเจ็ดโมงเพิ่นก็เปิดห้านแล้วและห้านเพิ่นเปิดวันจันทร์จนฮอดวันเสาร์จุดพิกัดของห้านแมนอยู่บ้านฮัสดีตรงกันข้ามกับธนาคาร เจ ดี บี เส้นทางประตูไซหาหอคำห้านเพิ่นจะอยู่ในซอยเด้อซอยนี้ถ้าคนเก่าแก่ในพื้นที่จะฮู้ดีเจบอกว่าซอยตลาดเศรษฐีเก่าตั้งแต่เกิดใหญ่มาเป็นบ่าวข้าพเจ้ากะหาที่ฮู้ว่ามีย่างเข้าไปจะเห็นห้านกาแฟตั้งอยู่กลางซอยแต่ว่าบ่แม่นห้านนี้เด้อเลี้ยวขวาไปจักหน่อยจะเห็นห้านที่เฮาตามหาตั้งติดกำแพงเลย